ทุกคน ทุกคนกำลังรอคำตอบของความรักอยู่ใช่ไหมคะ และนี่คือสัญญาณของความรักคำตอบที่กำลังจะมาหาคุณ สัญญาณคำตอบของความรักความชัดเจน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนในเร็วๆนี้ พลังงานสองใบแรกเลยนะคะ The Hierophant แล้วก็ The Hermit เกิดขึ้น Ace of Wands คำตอบของความรักที่คุณถามหาและก็รอคอยนั่นคือการ commitment นั่นคือความจริง นั่นคือการได้รับรู้พลังงานบางอย่างที่เกิดในเรื่องราวของการเชื่อมโยงความรักความผูกพันของใครบางคน ไม่ว่าคุณกำลังโสดหรือว่าคุณกำลังคุยเรียนรู้รู้จักกับใคร ความจริงจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ ว่าความสัมพันธ์นั้นจะเป็นไปต่อได้หรือเปล่า และคุณจงเข้มแข็งเชื่อมั่นในตัวตนของตัวคุณเองไว้ เพราะคุณคือผู้ตัดสินใจเปิดเลือกเส้นทางแห่งความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้น และเชื่อว่านี่คือสัญญาณของ ดี วาย หรือจักรวาลที่กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าคุณค่าของความรักความสัมพันธ์ ซึ่งได้มาจากคุณค่าในตัวตนของคุณอันดับแรกเลย คุณคู่ควรที่จะได้รับกับความรักที่ดี นี่คือสัญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือสัญญาณของจักรวาล สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือความชัดเจน ความกระจ่าง ความจริงของบุคคลคนนั้นที่กำลังจะเข้ามา ไม่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใคร ความจริงจะเกิดขึ้น ความจริงของความสัมพันธ์ ความจริงของตัวตนกำลังจะเกิดขึ้น และเชื่อว่าคุณกำลังได้ตัดสินใจที่จะเลือกและเดินหน้าต่อหรือไม่อยู่ที่คุณตัดสินใจในความรักความสัมพันธ์ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เป็นพลังงานของความผูกพันความรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้ คุณได้ขอหรือคุณได้รู้สึกถึงพลังงานของความรักที่มีคุณค่าที่จะเข้ามาในความผูกพัน The Lovers คุณกำลังได้เจอความรัก คุณกำลังได้เจอใครที่เข้ามาหาคุณ แต่การเข้ามานั้นมีทางเลือกและตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นคุณกำลังถูกบทพิสูจน์ทดสอบที่คุณจะได้ใช้สัญชาตญาณหัวใจของคุณ ค้นหาความรักความสัมพันธ์ที่เป็นความผูกพันแห่งรักนิรันดร์ที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงๆ และนี่คือ The Lover จริงๆ ไม่ใช่สิ่งใดที่เป็นเรื่องบังเอิญ เหมือนบังเอิญ แต่ไม่บังเอิญจริงๆ พรหมลิขิตกำลังนำพาให้คุณและเขาได้มาพบเจอกัน และเชื่อว่าคุณกำลังมีใครเข้ามาเป็นความผูกพันที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขที่สุด พิเศษที่สุด และเฉลิมฉลองมีความสุขที่สุด นี่คือการคอมมิตเมนต์ นี่คือสัญญาของหัวใจของความรักความผูกพัน ที่คุณกำลังได้ออกเดทกับคนนั้น ได้พบเจอได้เห็นหน้าตัวจริงกับเขาจริงๆ และขอให้เชื่อมั่นเขาว่าความรักที่มีคุณค่านิรันดร์ขณะนี้ไม่ได้มาแค่ง่ายๆ แค่การชิดแชทอย่างแน่นอน แต่จะต้องเจอและเรียนรู้กันแบบบทเรียนความสัมพันธ์แบบ step by step เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์เติบโตไปสู่ในเรื่องของการแต่งงาน สร้างครอบครัวนะคะ มีความสุขด้วยกัน เพื่อที่จะมีพื้นที่ของกันและกันที่จะได้เรียนรู้ความผูกพันและเติบโตไปด้วยกัน โดยที่ ไม่มีเงื่อนไขใดๆ เพราะคุณและเขาคือคู่ที่ match คู่ที่เป็นคู่ชีวิตจริงๆ นี่คือ King of Swords ขึ้นคู่กับ Queen of Swords ใบแรก ความชัดเจนของใครบางคนกำลังมาหาคุณ คุณจะได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็น Divine Masculine Divine Feminine เป็นเทพบุตรและเทพสตรีของพระเจ้า คู่ความรักที่เป็นคู่ที่ศีลเสมอกันและเคมีที่เข้ากัน คนคนนี้เป็นคนที่มีความยุติธรรม เชื่อมั่น มีความเป็นผู้นำ และศรัทธาในความดีมากๆ เป็นคนที่จิตใจดี และตรงไปตรงมา มีความชัดเจนในตัวเอง คุณจะได้เจอใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่าผูกพัน The World และมีความสุขมากๆ เขากำลังเดินทางมาหาคุณ เขากำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงของความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว เตรียมตัวพบเจอกับเขาหรือเธอคนนี้ให้ดี